สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอ พศิน เล่าเรื่องชวนขนหัวลุก เมื่อน้องเลโก้สัมผัสเรื่องแปลกๆได้ สำหรับคุณพ่อหน้าเด็กเอ พศิน เรืองวุฒิ ที่หลายคนรู้กันว่าเป็นคนที่สัมผัสในเรื่องลี้ลับได้อยู่เรื่อยๆ รวมถึงล่าสุดลูกชายสุดที่รัก น้องเลโก้ก็ทำให้คุณพ่อต้องตกใจเบาๆ เมื่อช่วงนี้ลูกชายสัมผัสเรื่องแปลกๆได้บอกว่าเห็นพี่มายืนดุ ทั้งที่ครอบครัวอยู่กันแค่3คนพ่อแม่ลูก แฮชแท็ก ขนหัวลุกเบาๆ เรื่องมีอยู่ว่าครอบครัวผมมักจะมีประสบการณ์ลี้ลับอยู่บ่อยครั้ง และช่วงนี้เลโก้จะมีสัมผัสแปลกๆบ่อยครั้ง เวลาเขาดื้อ มักจะบอกว่าไม่อยากขึ้นบ้านชั้น2 เพราะพี่จะดุ แล้วก็ทำหน้าดุให้ดู วันนี้พาเลโก้ออกมาเดินเล่นที่สวน เผลอแป๊บเดียววิ่งกระโดดลงสระว่ายน้ำ โดดขึ้นโดดลงไม่ยอมเลิก ทั้งๆที่ว่ายน้ำยังไม่เป็น เล่นจนพระอาทิตย์ตกก็ไม่มีทีท่าว่าจะเลิก แต่อยู่ดีๆก็หยุดซนในที่สุด เพราะบอกว่าเห็นพี่อยู่ที่สระว่ายน้ำ จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยครับ ไม่ว่าพี่ท่านนี้มีจริงหรืออยู่ในจินตนาการ ก็ขอขอบคุณที่ช่วยตักเตือน ระงับความซนได้ระยะหนึ่ง อย่างน้อยวันนี้ก็โดดน้ำจนปากซีดแล้วครับ คุณพระคุ้มครองเป็นเด็กดีนะลูก ซึ่งก็มีแฟนๆหลายคนที่บอกว่าขนลุกตามไปด้วยและบอกว่าเด็กวัยนี้มักจะเห็นกันจริง เพราะเด็กที่บ้านก็เป็นเหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ